ครับ และนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่ง นะครับอีกอีกด้านหนึ่งของสวนของไร่ข้าวโพดณดอนบากนะครับ โดยท่านเจ้าของผู้ปลูก ก็ พาเราเยี่ยมชมในบริเวณโดยรอบนะครับ
และทางด้านนี้อีกมุมหนึ่งของแปลงนะครับ เป็นแปลงข้าวโพด ทางอีสานก็เรียกข้าวโพดข้าวก่ำซึ่งขณะนี้ก็ได้ อายุวันก็ห้าสิบห้าวัน นะครับกำลังที่จะ ออกฝัก หรือ เรียกกันทั่วไปก็คือสายพันธุ์ ฝัก เมล็ดสีม่วงนะครับ
อีกกี่วันครับจะได้เก็บผลผลิตครับ
ประมาณสิบห้าวัน
อีกประมาณสิบ
ก็จะได้เก็บ ผล
นะครับวันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของข้าวโพดนะครับ ซึ่งเป็น สวน เกษตรผสมผสานนะครับซึ่งมีของกิน อยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ นี่ครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของ ไร่ข้าวโพดแห่งนี้สวัสดีครับ